โอเค ก็เลิกเลยฮะเลิกเลยก่อนเด้อเนาะ คือไว้พอ เอาไว้ก็แฮแต่ว่าคือ เอ่อรามา ตะคามาบักขะละตะเล Facebook เอาไว้บักขะเล เอสครีกามาเนาะ
Yeah, boy,
ทำไมจุดล้านเลย เอาไว้แกเอสครีกามาเนาะเราเนี่ย Facebook เนี่ยเนาะ ปกญอตนนเล โตบ้าได้ด้วยเนี่ยดอกเวแต่แฮดูเยอะๆว่าแต่แฮแต่ตอนนอนมีเยอะว่า
Oh no!
เมเมเล <coughs> เมเมเลปญอตตัวบาดูนมอเนาะ แฮดูยาแฮ ช่วยยันเนี่ยนะ เมบ้าดูสี สีกตะละสีเรากันข้าเรา นายเดอ ปนับปลมอ เลญาคานาเวเกวดา ทีวดาปญอบ้าอามาหมอเลยยี่บาที่อ่ะ นับปลอเวเก ปญอบ้าเราดู อเฮเปอร์ดิดอเลปญอเฮเชนยายเลจามยอดิดอคือเฮจ่ายเยลอ อุลาดูยเลจ่ายเลจ่าเราดู เวเดระสารสิญาบาแต่ไม่ตาเชบายเลกว่าเรา Facebook เนี่ย เอาไว้เอสคลิกาเนี่ยตัวโอวะมั้ง เอสคลิกาใครอ่ะ ตัวโอวะเราดู เออยาได้บ้าอย่างนี้เยอะหรอเราดูยเล ตัดนาเนี่ย มีเนรดอนาบ้า มาบ้า อาทอยาบ้าเนเนย พันเนร เวลาดูเยอะกันแล้วได้ Facebook passport
Yeah, boy,
เวลาดูยปีเวดา เอาเวปญอดีต่อปญอเลแฮเกลกเวลาซาเลเน Facebook บักขาลาซาเลเน Facebook ได้ปะเนมอ เราดูยปีมอยปีเราดูเวแค่แค่เนี่ยยเลซีกว่าเรากันเลปญอเฟเน เอาเวเอสคลิกาเนี่ยตัวโอลบะมอเอสคลิกาใคร อันโอลบะตาเมตายเฟเนโอดีตนาเดดีต่อကိုညာလောကျဲမယပီလီမလောလက်ခိနေပညမေ ထဲနေနာတာမီမီပညမေ မာန Facebook မီမီနာဝဲဘာဟဲခေခွဲလနိုမယနေမဟဲခေခွဲလနိုမေတူလောမဝဲ အက အကချေပါဝဒဒီတော်လေဒီတရမာခိုင်မ ဒီတရမာခိုင်နေ ဒီမကလညာတို့နာပေါ်မှုပေါ်ပေါ်မ
Oh my God! Wow!
မနော် မေမဲလ ကွာလအတာကိုတဲ့ဖာနေဒ perfect the perfect ဒီမနော်ခေါ်ဘလနမဝဲကဲ တူလအဝဲချိုရဒီ ဖန်နေရ
Oh no!
ဝဲချိုရဒီအ မဲဘလန်မဲဝင်းမဲပစီနေလူ เมบ้าลาบอโบลอคือเออพันเน่เหรอ ให้ช่วยดีตอนนั้นให้ช่วยเลย Fuck you what the f เกอร์ปะเนี่ยดอดูอยู่หรอ เราตอนนั้นมาตีกว่าแต่นอมีไว้ ตอนนั้นเราสากิดูในฮตีกว่าอย่าดิมอแต่ถ้าไม่ใช่นี่อย่าบ้านแล้วแต่ แต่ปะเนี่ยดูโอมอ ตอนนั้นเนี่ยมาตีกว่าแบบบลอบลอดอดูมอจะก่อนเนี่ยโอ้ได้ ลุยกโท คุยกยาแค่แค่ให้เกี่ยวได้ลุยโท เมนุยยาขอยาตอนนอกกว่าเลยมั้งโอ้ได้เปิดเปิดนั่นหรอให้บลอยดอดูโยเดให้ใจดอดู นายเด อันนอกก็เนี่ยเนาะ แต่ไม่ยแชร์吧也加个那米吧ขอบลเนี่ยเวให้แก้วแต่ยาเลยเลยย吧เล่นยาคาเนี่ยเนาะเป็นยาให้แทนเนี่ยยาเนี่ยชั่วโมงแต่เฮ้ แต่กำละกาละพลาคิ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  ลอยเลยตู้หรอบ้า กูเราดูยแลตู้หรอบ้ามั้เนาะ ยแลตู้หรอบ้าเราดู ตาเนี่ยบ้าดอว่าที่เฟเราดูว่าที่ฮีเนี่ยขาวราอย่างเนี้ย ก็บ้าไม่เป็นเนี่ยหรอฮาจีลมาปุยคีลาซาลาลมา เราดูตากันเนี่ยเลยดูไอ้ เลยดูไอ้แต่ แค่แทนเราแต่ได้ใหญ่เลยเจ็บอ่ะแต่ไม่เอาไว้เอสครีกายจะเสียไว้แกได้ปัญญา ปัญญาอ๋อเอสครีตัวด้วยอ่ะปัญญา ตะเจ็บได้ป่ะหมอไม่ไม่ ไม่ไม่แล้วเปิดซะดีแล้วตะเกียร์ขอนุ่นเจ็บหมอ มีใจบอกว่าดู จะเจ็บอ่ะหมอเนาะ
Oh no!
นมานะแต่เลอตมนก็โลกว่าแต่ perfect เอาไว้ช่วยที่อาสาจะรอชอเดเอาไว้แค่จีเบอร์ โอเคแต่นายได้อ่า ปกญาละเม ที่เราเอาไว้ your face เลเอาไว้ your ถูกแชร์เนาะ your ถูกแชร์ได้ล้นเราดูนโลออกไปเนาะนโลออกเราดูแต่บ้านน้องมีแบบมั้ง จากนั้นได้ก็บ้าวิสาจุมเล ตามเมตาปัญญาชั่วโมงมาได้เลยยี่แชร์เรามั้งนอกก็เนี่ยจะไม่ยาไว้ตะเกลือนอมีว่ะ เราเนี่ยแค่แค่ไม่ค่าชุญญาดีชั่วโมงดูแต่บ้านเราแบบมั้งเนาะแค่แค่เขาดูไว้แกโลโซเชียลอาร์ดีต่อ อากมูกมาเนี่ยว่าเด้อไม่ก็โอ้ยาบลอบลอเนาะแต่
Yeah, Oh no! Me.
นายที่ปกบ้า สีกว่าเราสามนำมาเล ให้โชดกะกะละพันเนบ้ากะ กว่าแล้วก็เราว่าใครลีก็เราว่าใครถูกต้องเลย อะคอมยอเลยดู I don't know I don't care อันดากะจาไม่กว่าได้เดกะจาให้ผ่าได้ไว้วิล กะจากละว่าบ้าคาเลย Facebook ถูกแชร์ไอศครีกาดูเนี่ย ปกติคอมยอมันไอศครีกาละมันเนาะ ไอศครีได้ว่าอ้อไว้วีมาไว้ได้ดูอ้อวีดูดู single recipe เอาไว้แก้ไว้ดีต่อเลย บดนอชั่วโมงมาเลยอย่าเราดูเฮ็ดแต่ยาดีต่อที่ควายก็ได้ก็ได้เออเราปีตีเดี๋ยวไว้โชว์หน่อยนะบ้านเนี่ยแต่ในที่ อยากชั่วโมงตายบ้าแต่มายังมีแต่แต่บ้าแต่แต่ตอนนั้นมีกษัตริย์ทอบ้าผู้ยาดีต่อแล้วก็ชั่วโมงอย่าเลยยี่แชร์นอกก็อย่าเนี่ยมาเออ เราเนี่ยก็บ้า แต่พลาดมา ယကဘာတဲဒုသိညာပကောကတဲ့မောနော်ဣတမတကောဇေအမတ်ခွာဇေအမကပတီဇေနမကောဒုတမေရပါနော်ဒီဘာလို့ရှမလေရပါတနိုင်တဲ့တမေလေရပါအဝဲ Facebook တဲ့ကြာမကေကေတော့နေဒီမှာဘာဟလီနေခါရှူညာမဲကိုအိုဒီယာနော်ဒီရှမဒုတိုလေရပါအဝဲက Facebook တတူနေဒီတော့လက်ခောက်ခွာတဲ့ဟဲဒီတော့ဟဲလနကွာတာခုစနာရဒုန်ရအနဒေါ်ဘလန်တချဘန်ကျူလေဘာရာပနဒီယာဒနီချီတလာဒီအဝဲတီနဖေယာတီနအီမီရာပနာဝဲဒလဲဝဒနေမောဒါပနမောနမေတပီနမေတပီဘတာချဲလောနဘာမောနမေပီနေအကုညာကျဲမောတန်မေပီလောနေလောလောလာဝဲချဲတမီမီကချဲဝလောချဲတီတော့နာဝဲဟဲကျဲနာခါမဝဲဟဲတဲကလဘနာဝခါမောနော်ဒီတော့လနမေအနုရမဝဲကမာဒနေမောမေတာအနုရပါဝဲမာဒနေပါမောကဘလနမောတနိုင်တဲ့တော့ဒီတဲတတဲလာကအဝဲအိုဒါနော်မီပါအိုဒါဖဲတရမဖေအဝဲလေယဖေဖလနမလေအဝဲအဘာထုချဲလအဘာထုချဲတော်လစခရီကာနော်စခရီကောစခရီကာနော်ဘလို့နေအဝဲတဲကလဘာတူနော်တမေဒီကဘာသူသောစာထောလောစာတကေတမသာပွာလဟဲချိုရဒုနေပွာမသာနီတကဲလာတဲ့ပဟဲချိုရဒုနေအဝဲယကွာလညာခါရမမနနော်ဝါဒေါ်ရာကဝဲချက်လာတာကျဲကျဲကျဲဒီချိုရဒုတာကေရာကတော့မေဝသေးอ่ะ
Oh no!
ဖဘလက်ဟဲချိုဒီယန်နေလူတီအဝဲနေလူနေဖော်ဘလာဘဘလာကူရီအဝဲဒါ what the f ဒါဒုနေအဲဟန်နေရတနိုင်တဲ့ the block face ပါ
Oh no!
တနော်နော်ဟဲချိုရဝီ block block Facebook အိုတနော်နော်ဟဲကွယ်ချိုရလလီရပါနေလာဒူဝဲ block face ရပါနေအိုမအိုတော်ဒူညာတမေသာယထဲနေတလာပါယထုဖလာတလာပါမနိုင်တဲ့ကထုဖလာနေသူဘွယ်ဘွယ်အီအိုဒါအီအီအီဒေါ်ဒူရမတနိုင်တဲ့ထုဖလာနေလဘာခလကကြဘတ်တဲလောဒူတင်ညာတမိုတကောနော်အနော်ကောတမေရပါနော်ကောလောတမေသာဝဲကဲ Facebook နေဝဲ share ဝဲကွာချာနေရဖဲကြလက်တူလောပါလေညာခနဲ့တကြက်ပြီးပေါ်လောဘာရတာတခါနေလောမအဝဲတီဖေလောဒီဝဲဖေလောဒီနေရတပီကန်ချဲပါဟဲ့
Oh no!
လောလေယောတဲ့နော် แล้วก็လေလေယောတဲ့ဖာနော်ဝဲကဲဒီတော့လောအဝဲရှမုံမရရေနော်โอเคနော် เอาไว้ปกติจะแหละเนาะเอาไว้ ให้ใจยี่มอได้เลยเออไม่ชอบนะนี่นู่นหน้าแบบมาแชร์อะไรแบบเนี้ยไม่ชอบ ใครนะอาจจะรู้ว่าแบบ ผมน่ะนิสัยไม่ดี แบบนั้นก็มีบ้างแต่จริงๆน่ะมันไม่ใช่ผมเป็นคนทานเองผมก็ไม่รู้ แต่มันเป็นเฟซผมมันเป็น Facebook น่ะของผม จริงอยู่แล้วแต่มันถูก แชร์หรือว่าอะไรต่างๆผมก็ไม่ทราบ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนรหัสเฟซแล้วก็ปิด การแชร์หรือว่าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับน่าน่าจะเฟซน่าน่าจะ Facebook ของผมนะน่าจะปลอดภัยแล้วปลอดภัยดีแล้ว ก็แม่ๆบางคนก็มาถามว่าลูกมาแชร์อะไรนี่นู่นน่าเนาะแล้วก็เลย แม่ไม่ชอบ ลบออกเดี๋ยวนี้เลยประมาณนั้นน่ะ ก็เลย ผมก็ไม่รู้อะ มีคนมาถ่ายเยอะ มากเลยปวดหัวในคืนนั้นน่ะนอนไม่หลับเลย ก็เลยเคลียร์แต่เฟซ เคลียร์เฟซในเฟซ ผมเข้าไปตรวจสอบใน Facebook ของผมนะผมก็ไม่เจอนะ แต่ถ้าผมไปดูเฟซคนอื่นนะผมเจอมันมันแชร์ต่อกี่คนวะเนี่ย เก้าสิบแปดคนหรือว่าเก้าสิบห้าคนประมาณนั้นนะผมก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ผม ผมปิดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าน่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าผมใช้มันหลายปีแล้วผมไม่เคยทานอะไรเลยผมไม่เคยปิดอะไรเลย เมื่อแบบผมไม่รักสัตว์เลยอะเออตอนนี้คือว่าผมรักสัตว์ รักสัตว์แล้วก็ทาน ทานให้ดีที่สุดเท่าที่ เราชอบแล้วก็คนอื่นชอบนั่นแหละ
Oh my God! Wow!
แล้วก็เลยไอ้อะไรนะ เปลี่ยนรหัสเฟซแล้วก็ปิดการแชร์อะไรนะน่าจะปลอดภัยแล้วน่าจะปลอดภัยดีแล้ว ไม่ไม่เลยแต่โมกอตอนเนาะถ้าโมกไกโออากาวะโอเปเปละ ก็ดึกว่าคือเปเปละเอาไว้เกลได้ดีตอนแล้วนะแต่ ปาดูนะดูกว่าอาสาตลอดชอดฟราจิแม่ปะ พันนี้ให้ช่วยยาว่านายเรียกจำไม่กว่าว่าได้หรือ บาลนีเนาะเจ็บปะ
What?
ฟราจิแม่เด็ดว่า เลยยายเป็นนี่นั่นเนี่ย
Oh no!
ว่า the perfect the perfect เนี่ยเออวันรอฟราจิแม่ที่ พันนี้นะ เลอมือเอาด้วยกันเนี่ยแต่อะไรยาพายีลีเน่ลุยลายลาลีเอาไว้โตไว้แล้วที่เอาไว้โตเลยสุครีการการเนี่ยเอาไว้ตันเลยแชร์เนี่ยอยู่ละ เอาไว้บลอยเฟลจอ เออ เราบ้านดูที่ นายเด้บ้านเมียไว้ด้านเนี่ย perfect หรอมั้ง
Yeah, boy,
perfect หรอถ้าไม่ตา มาขันเราตาเตะพันเนี่ยตัวเจ็บอ่ะ
Oh no!
เจ็บอ่ะแต่นายเตะตอนนอนเลยตัวบ้าว่าดูเนี่ยก็ชมมากกว่าโอ้ ยึดก่อนเนี่ยเนาะก่อนเนี่ยเอาไว้ เอา เว ตันแลเปอร์แล้วโอ้ยมอนเนาะเอาไว้ชุมได้เลยเลยแชร์เนี่ยเอาไว้แต่ได้เอาไว้ให้เอาไว้ดีต่อไว้ตัวว่าได้มอไว้ให้ แตกเลยที่ว่าใจด้านเฟเนี่ยตปลอดภัยหรือว่ามอไว้แต่ได้นักบ้าตัวสอบเราดูกันแลพาสปอร์ตกันแลตาบ้านมอเออเอาไว้ให้แต่ยามอวันเนี่ยให้แต่ยาเลยอาบ้าโบลมาตาไว้โตบ้าได้มอ แกปอมือมอนี่ก่อนเนี่ย อุลาดู อุลาดูเอาไว้แก ให้แตกเลยอุลาดูเออสิญญาเพนละมออุลาดูโทจะเลยก่อนละไว้กันนะมาสับลุลิทอเจ ยอที่ต่อ แค่แค่บ้านเราก็โซโลดาตรัสป้านมอนออุลาดู ยจ่าแต่ได้เออแลเนี่ยลอยแลเริ่มไม่ชอบเนี่ย แลตุเริ่มไม่ชอบเราดู เมื่อตะก่อมาบ้านี่ก็อยากเขาเราดู เขาเราดูวิยละไม่แม่ละก็แล Facebook Passport เนี่ยย้อนเรามอกระจากแลเตมอ
Oh my God! Wow!
แต่ไม่แต่ละปีการแชร์แล้วนะว่าก็เจ๋มอแต่ในเรื่องถูกพลาในเรื่องถูกพลาแต่เสียบ้า ตาเวโออักเทอายิมเนาะแต่ไม่แต่ไม่แม่ละ คีมิมียนะเว ยาเน่ ยเพฟลามอยาเน่อเวเก แต่ในเรื่องไม่ดีเด ปกุมุกุมาโอบายานะมีโอดเควลุลาตาปะนะมอเนาะ เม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 เลตาไคดูเมเมเลสครีกาไคดูเวยตกเลวะเนาะเอสครีเนาะ เอสครีตาเกเนาะเอสครีตาเกไคตกเลวะ เอาเวเกพอฟจีแม่พอเตพาดาเว ว่าฟจีแม่พอตากลุยกันเนี่ยเวเกบ้าดอปอมือปานเนาะปอควาแม่กปาที่ปอควาเดปาว่าอะไรเกลปอมือหรอมว่าฟจีแม่พอตากลุยกันเนี่ยแม่กว่าบ้าได้ตามุกไกเด ซื้อชีวะเกเพเพอีดอซื้อเก เกลเกเพเพลอมเนาะเอาไว้เกวได้แต่ไม่ยาบ่ม ยจาร์เกลบ่ม แต่ไม่ได้ แต่นนอเดือเวต เอาไว้ให้เตยมเกว่าญอโพลีตตอดเว แชร์นี่ละแต่ละแชร์เลยตาเกตาว่าแชร์เลยเอสครีกาลอ นตามายาลอ เออทวี ดีเอ what the เอาไว้ ป่วยมาละบ้าอะไรละแต่เฮ้ยด้านใครไม่ยาบ้าด้านใครตะเกลบ้ากูเราดูเวอากนาดักเคยแต่ในว่าเราโอเคกับหล่ออย่างเงี้ยหรออากนาดักเคยเราดูเอาไว้ให้กวยเนี่ยก็เราว่า yes okay ไว้ให้กวยเนี่ยอย่างนี้มาเราดูว่าเราหล่ออย่างเงี้ยบ้าแต่ในที่เราดูไม่ที่ว่าต้องมุการไกเด้อเอาไว้แชร์เจอเนาะเราดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะ subscribe จะให้บ้าเมียแต่ให้บ้าเราเนาะ เอาไว้ดู <coughs> บ้าขัดแล้วตัดใครเนี่ยเนาะเอาไว้กี่แฮเลอยู่ก็ไม่เก ตรุก็ไม่เกดูอากบ้าโอลมาเวเฮกเลเลเอาไว้ Google ป่าลมาตา ตาเลเอสพีกาเดพายกับบ้าเฮกเลเลเนี่ยลมาเมเมเลยตัวสอเลยกว่าเบียนมอเนาะเอาไว้กับบ้าเฮกเลพเนี่ยลตาเมตาอุลเดเวทุเชล เฟตตาปานบลอดูปญอวิดีปญอปญอทุแชมียนั่นแหละว่าเรากว่าแกล้เนี่ยเอาไว้ฮีเนนเฟมีละไอฮีเนนเฟมีละนบ้าดอเวกับ กับกับกวนเฟมีเนี่ย อ๋อเฟล่ดูตปลอดภัยบ้าอ๋อเฟล่ตา ตาตปีแต่นอมีมาเอาไว้ฮีเนวันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ดอกมันบ้าปีดคาม ก็ว่าปีดคันเนี่ยดูเอาไว้เนี่ยนก็จ้าลูกคือสิ่งยาเรามาไว้เนี่ย แต่เราแต่ดูแต่สีแบบมาตาปีดคันเนี่ยเนาะ โอเคเนาะ เว ตับเลยก็ได้มือโซยบ้าคือก็ได้เนาะเปิดเราให้โพโพโพลาเกเกซียู เนาะ แต่ในเรื่องดอ ตามุนไกดอโอวดาปเปแล้วเนาะตับเลยก็ได้บ๊ายบาย